สวัสดีค่ะ วันนี้น้องกิ่งก็มีรถเข้าใหม่สวยสภาพดีมาแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้ค่ะ Toyota Vios นะคะ ปี 2017 ค่ะ ขายราคาโปรโมชั่นเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นออกรถ0 บาทค่ะ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ฟรีค่าประกันค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องกิ่งจะมาพาชมรอบๆของตัวรถกันก่อนค่ะ สีเดิมๆเลยค่ะ สวยนะคะ สีเดิมสวย ไม่มีชนไม่มีติดแก๊สนะคะคันนี้ แม็กขอบ 15 นะคะ ยางสภาพใหม่ค่ะ ใช้ได้ยาวๆเลย อันนี้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะ สวยค่ะ ไฟเลี้ยวอยู่ข้างกระจกนะคะคันนี้ สีเดิมสวยเลยค่ะ
แต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออยากเลียใจเท่าไอ้เกลือน้ำมีดีกรีสีสันโทเรา ดื่มน้ำ
ไฟท้ายนะคะ สวยกิ๊กเลย ไม่มีรอยแตกนะ เป็นรุ่นตัว G นะคะคันนี้ มีกล้องมองหลัง นะ มีกล้องถอยหลังด้วย นะคะ สีสวยค่ะ เดิมๆค่ะ เดิมๆทั้งคันเลยค่ะคันนี้ สภาพสวยมาก มือหนึ่งออกห้างนะคะคันนี้ เรามาดูข้างในรถนะคะ ข้างในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ สภาพนะคะไม่มีริ้วรอยเลย สวยๆเลยค่ะ สภาพสวยๆไม่มีริ้วรอยนะคะ เป็นทรงแต่งสปอร์ตค่ะ สีดำภายในสีดำนะคะ เบาะกำมะหยี่นะคะ เรามาดูส่วนด้านหน้ากันค่ะ อันนี้นะคะเป็นหนึ่งจุดสำคัญเลยของการดูรถมือสองนะคะ ชนไม่ชนดูตรงไหนดูตรงนี้ค่ะ ขอบนะคะ เม็ดอาร์คเรียบๆเลยค่ะ สวยๆรางน้ำเดิมนะคะ เนี่ย ตรงนี้เป็นแผ่นเพจนะคะ เนี่ยเปรียบเสมือนบัตรประชาชนของรถเลย ตรงนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ น็อตไม่เคยขยับเลยสักจุดนะคะคันนี้ สวยงามมากค่ะ เรามาดูส่วนท้ายของตัวรถนะคะ เนี่ยค่ะ ฝากระโปรงเดิมเลยนะคะ สวยๆเลย น็อตไม่เคยขยับเลยนะคะ กลมกลมดิกเลยนะคะน็อตไม่เคยขยับเลยสักจุดนะคะ รางน้ำเดิมนะ สวยๆเลยจ้ะ ภายในกว้างนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมี ซองอุปกรณ์กล่องอุปกรณ์นะคะ ข้างหลัง ก็มีล้ออะไหล่นะคะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะคันนี้ สวยๆเดิมๆเลยจ้ะ เรามาดูส่วนด้านหน้าของห้องเครื่องกันนะคะ ฝากระโปรงเดิมค่ะ นี่ รอยกลมดิกเดิมๆเลยจ้ะ มีสติกเกอร์เดิมนะ เนี่ยค่ะ น็อตเดิมๆเลยไม่เคยขยับนะคะไม่มีรอยขยับเลยค่ะ อันนี้ซุ้มโช้คเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยค่ะ ห้องเครื่องแห้งๆเลยค่ะ ไม่มีรอยหยดน้ำมันไม่มีอะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ซุ้มโช้คเดิมนะคะมีสติกเกอร์มอกแปะอยู่เลยนะคะเดิมๆเลยน็อตก็เดิมๆทุกจุดเลยค่ะ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ
สวยๆเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันนะคะ
จะสุดใดไม่มีเปลี่ยนแปลง ลื่นรถบลาดีน้ำแข็งโซดาสาวามิขาด ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันในวันเมาเมา
เนี่ยค่ะ
เพื่อนกินงาหายที่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออยากเลี้ยงใจทุกไอ้เกลือ
เสียงเครื่องแน่นมากเป็นเครื่องตัวใหม่นะคะ สวยๆเลย
เกลือคือสักโทเรา
เปิดตรงนี้ให้ดู
ดื่มน้ำอำพันละดื่มฟันอำพรอดื่มชมตามดื่มเด่นบางรวม
ค่ะ
มาโลมาเหล่าสมใจทุก
เดี๋ยวน้องกิ่งจะมาสรุปโปรโมชั่นให้ฟังนะคะรถคันนี้ค่ะ Toyota Vios นะคะปี 2017 ขายในราคาโปรโมชั่นเพียงแค่
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาก็เล่าเย็นยืน
399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะออกรถ0 บาทมีอยู่จริงค่ะที่เต็นท์
ขันสนขอสู้ชิดบูรพัฒ
AP Auto Car นะคะไม่ต้องใช้ตังเลยฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ
หยัดยืนอย่าขอบและคน อื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เม
หรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะมีบริการรถสไลด์ไปส่งถึงที่บ้านฟรีเลยค่ะ
ราย แดดมาลมแผ่วมานั่งชนแก้วดินคลอง
นะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะมีบริการรถสไลด์นะคะจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยหรือจะจัดไฟแนนซ์นะคะไม่สะดวกมาที่เต็นท์ก็มี
เมามีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ชอนชามจะนำเราไปสู่คาวาเด
เจ้าหน้าที่นะคะไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยค่ะ
รำไรเลี้ยงดวงหรือไทยสหายสุรา
ลูกค้านะคะสามารถมาดูรถได้ที่เต็นท์ AP Auto Car นะคะถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพค่ะหรือติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ
เป็นคนง่ายๆ เหงาก็ช้างอ้างว้างก็สิง
รับส่วนลดโปรโมชั่นสุดพิเศษโทรมาได้เลยนะคะ
ถูกทิ้งก็ลีโอ คำคืนนี้ว่าเพื่อนกับเมาเต็มที่ไปเลย
ขอบคุณมากค่ะ